ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมzhevassรีวิว และวันนี้เราจะมารีวิวแมลงทอดนะครับ ก็มีอยู่สี่อย่างนะครับอ่าสองอย่างนี้ก็มาจากตลาดคือทอดสดๆ ลองจี๊ดๆลงกระทะกันเลยทีเดียว และก็ สองอย่างนี้นะครับ ก็มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเอง ไอ้นี้นะครับก็เป็นแมงสดิ้ง อันนี้ก็เป็นแมลงจิ้งหรีดนะครับ อันนี้ก็มีเขียนไว้อยู่บนปกนี่แหละ สดิ้งนะครับ ก็ไอตัวตัวนี้นี่แหละ อ่า อันสุดท้ายก็ดักแด้นะครับ เก๋งั้นเดี๋ยวผมมาลองดักแด้ก่อน อยู่ตลาดผมหาดักแด้ที่เขา ลวกขายทอดขายไม่มีนะครับ ผมก็เลยได้แค่จิ้งหรีดกับสดิ้งมา อ่ะ นี่ทิ้งไป โอ้ย
เทใส่มือสิ เทใส่ ไหนมาดูสิ
นี่ ดักแด้นะครับ อืม มา อืม ได้กลิ่นดักแด้นะ แล้วก็ได้รสชาติที่เขาปรุงมาด้วย แต่ มันเหมือน เหมือนกินข้าวเกรียบ <laughs> เพราะว่าเขาทำแห้งนะครับ มันก็เลยเหมือนกินข้าวเกรียบไปเลย แต่มันดีนะครับ อร่อย เหมือนดักแด้ของแท้อยู่ มันก็ดักแด้แท้นี่หว่า เพียงแต่เขาทำให้มันแห้งนะครับ แหม ยีลองไหม ไม่ เอาไม่ชอบ อืม ดูนิ้วโชว์อีกแล้ว ต่อมา แมงสดิ้งอบกรอบนะครับ อืม วันนี้ผมเป็นกบแน่เลยเนี่ย กินแต่แมลงเนี่ย โอ้โห
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอืมมัน เออปะทะกันดิ
นี่ แล้วลองมาดูตัว แบบตลาดนะครับ แล้วก็แบบเซเว่น เดี๋ยวเราจะกินแบบเซเว่นก่อน กินแบบไฮโซก่อนนะครับ อืม อืม ได้กลิ่นแมลงอยู่นะครับ อืม ใช้ได้ แต่ก็เหมือน เหมือน เหมือนดักแด้ตะกี้นะครับ คือมัน มันแห้ง มันกรอบไปเลยอ่ะ
มันไม่มี texture
ก็ texture แห้งๆกรอบๆนี่แหละ อืม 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 เอา อืม เป็นไงล่ะ คราวนี้ก็ มา สดิ้งตลาดนะครับ ยี่สิบบาท ได้เยอะกว่านี้นะครับ ผมแบ่งมาหน่อยเดียว เนี่ยไม่กินทีละตัวด้วยนะครับ ผมตัด <laughs> เอามาทีละสิบเลย นี่ อืม อืม ไอ้นี้ โอ้ยผมบอกไม่ถูกแต่ เนาะอย่างว่าแหละทอดสดๆมันก็ ไม่รู้สินะครับบางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ แบบนี้บางคนอาจจะชอบแบบนี้ สำหรับผมนะ อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกมาอีกอันนึงก่อน จิ้งหรีดนะครับนี่ สวัสดีจ้า อืมไข่ด้วย รู้สึกจิ้งหรีดพวกนี้จะไข่นะครับ จริงด้วยฮะ อืม อืมมัน อืม แจ่มเฮ้ย อืม ดูช่วยละหยงยีไม่ได้รีวิวด้วยนะครับวันนี้ผมจะเลือกเองอืม ผู้ชนะก็คือ ไอ้นี่นะครับ <laughs> สำหรับผมไอ้นี่แหละอร่อยสุดแล้วส่วนจิ้งหรีดนี่รู้สึกว่า จะมีมันเยอะเกินไปกินเล่นมันไม่อร่อยนะครับส่วน ไอ้สองอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะครับอร่อยแต่ มันแห้งเกินไปนะครับก็ ใครคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ อาจจะถ้าอยากกินแมงก็กินพวกนี้แทนนะครับอืม
อันนั้นไฮโซ
อืมอันนี้โลโซ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ
อันนี้โรโซ
นี่คือการยั่วน้ำลายเล็กน้อยนะครับ
นี่คืออะไรมะม่วงอะไร
ม่วงกะล่อน
ม่วงป่า
ลูกเล็กอืมม่วงกะล่อนลูกเล็กม่วงป่าแหละ อ่าอืม
ตัวย
อืม มานะ
โอ้ยน้ำลายแตก
โอ้ยแล้วเจอกันใหม่นะครับ part หน้าบายเย้
แล้วเจอกันใหม่นะครับ มันต้องตัวยังซี นี่ อืม